สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องชะตารักสะดุดเลิฟใน EP ที่ 19 และ 20 ซึ่งเป็นตอนจบแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันเลยค่ะ พระเอกเดินมาพร้อมกับบอกผู้ช่วยว่า คุณดูแลธุรกิจแบบนี้หรอ นางเอกหัวเราะ และบอกว่าคุณกรณ์นี่ฉันเองจำไม่ได้หรอคะ พระเอกยืนงงถามว่าเธอเป็นใคร นางเอกตีไปที่แขนพระเอกแล้วพูดว่า คุณจำฉันไม่ได้อีกแล้วหรอ ฉันคิมมียองแม่เจ้าอึหมาไงยายหอยทากกาวตราช้าง พระเอกบอกอ๋อ จานารานี่เองทำเอานางเอกโมโหตบเขาจนสลบไป แล้วนางเอกก็เข้ามาเรียก อ๋อที่แท้ก็ฝันไปนี่เอง นางเอกบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเตรียมตัวไปสตูดิโอนะคะ พระเอกลุกขึ้นแล้วตะโกนว่าคิมมียองคุณจะทิ้งผมหรอ ผมลางานอยู่นะ หรือจะให้ผมทิ้งทุกอย่างไปเป็นผู้ช่วยคุณดีไหม คุณผู้หญิงคุณอยากจ้างผู้ช่วยชายที่หล่อบาดใจสักคนไหมครับ ผมพร้อมรับใช้คุณ 24 ชั่วโมงเลยนะ นางเอกถามว่าแล้วเมื่อไหร่จะปล่อยฉันไปล่ะคะ พระเอกบอกว่าผมจะปล่อยคุณไปถ้าคุณจูบผม แล้วนางเอกก็เลยเข้าไปจูบพระเอก พระเอกเอาของขวัญมาให้แม่นางเอก แต่แม่นางเอกก็ไม่รับ บอกให้เขาเอากลับไป พระเอกพยายามตื้ออยู่นานจนแม่นางเอกบอกว่านายอาจจะไม่เชื่อฉันนะ แต่นายก็เหมือนลูกชายฉัน พระเอกบอกว่าคุณก็เหมือนแม่ของผมเหมือนกัน งั้นยอมรับเราเถอะนะครับ ให้ผมแต่งงานกับมียองนะ ผมอยากแต่งงานกับเธอ แม่นางเอกบอกว่าแต่ฉันยอมให้แต่งกันไม่ได้ นายเข้าใจในฐานะคนเป็นแม่ใช่ไหม พระเอกลุกขึ้นด้วยความเศร้าแล้วบอกว่า คิดว่าผมจะยอมแพ้หรอ ผมจะกลับมาแกร่งขึ้นและน่าเชื่อถือขึ้นอีก พระเอกมาหาแม่นางเอกที่ร้านทำผมพร้อมกับนำเครื่องดื่มมาให้ แต่ครั้งนี้เขาก็ยังโดนปฏิเสธ นางเอกทำรามยอนลูกตาปลามาให้พระเอก พระเอกชิมก็บอกว่าอร่อยมาก แล้วตะโกนบอกกับเจ้ามังกรของตัวเองว่า ฉันได้กินรามยอนเหมือนแกแล้วนะ นางเอกถามว่าแม่ฉันใจแข็งไหมคะ แม่คงทำให้คุณผิดหวังแน่ๆ แต่คุณก็ไม่แสดงออกมา พระเอกบอกว่าผมจะทำทุกอย่างให้กำแพงของแม่คุณพังทลายให้ได้ พระเอกบอกนางเอกว่าเรามากินด้วยกันเถอะกินคนเดียวมันไม่อร่อย ขณะที่นางเอกมากินรามยอน พระเอกก็เข้ามาจูจุ๊บปากนางเอก พระเอกบอกว่าคุณมียองคืนนี้เรามาสร้างรังกันดีไหม รังนกน่ะ แล้วพระเอกก็เข้าไปจูบนางเอก แต่แล้วทั้งสองก็ต้องตกใจ เพราะมีเสียงคนมาเคาะประตู พระเอกเปิดประตูมาก็เจอกับพี่เขย พระเอกบอกว่าพวกคุณนี่มาได้เวลาจริง ๆ เลยนะ ประธานพักถามว่าทำอะไรกันอยู่หรอทำไมหน้าแดงๆล่ะ ทั้งสามบอกว่าเรามาสนุกกันเถอะ แล้วพวกเขาก็ชวนพระเอกกับนางเอกเล่นไพ่กันจนสว่าง ส่วนแม่เซราก็ถามเซราว่าตกลงเลิกกับประธานอีกอนแล้วหรอ แม่ต่อว่าที่เซราไม่ฟังคำเตือนของเธอ จนเซราถามว่าแม่แปลกจริงๆ ถ้าเป็นแม่คนอื่นคงปลอบใจลูกสาวตัวเองไปแล้ว แต่แม่คอยโทษหนูตลอด แม่เป็นแบบนี้ตั้งแต่หนูยังเด็ก แม่พูดเสมอว่าหวังไว้กับหนูสูง และทำตัวเหมือนหนูเป็นหุ่นเชิด หรือว่าแต่เซราก็ไม่พูดต่อแล้วขอตัวกลับบ้าน นางเอกกับพระเอกมาแอบดูแม่ไปออกกำลังกาย พระเอกกับนางเอกมาอรุณสวัสดิ์แม่บอกว่าพวกเธอคิดจะร่วมมือกันตื้อฉันหรอไม่มีประโยชน์หรอกฉันไม่มีวันเปลี่ยนใจ แล้วพระเอกก็เริ่มโชว์ลีลาโหนตัวบ้าง ตีลังกาบ้าง นางเอกก็เชียร์อยู่ไม่ห่าง พอพระเอกใกล้หมดแรงนางเอกก็ทำท่าจูจูเพื่อเติมกำลังใจให้ แม่นางเอกทนดูไม่ไหวก็เลยเดินจากไป พระเอกเห็นนางเอกเหนื่อยก็เลยให้นางเอกขึ้นขี่หลังจนแม่นางเอกที่แอบดูอยู่เริ่มรู้สึกสงสาร ขณะที่พระเอกกำลังอ่านไดอารี่ของพ่อ พระเอกก็เจอรูปต้นไม้ใหญ่และคำพูดที่พ่อเขียนว่าก็ลูกรัก ขณะที่น้องชายกับรุ่นน้องนางเอกกำลังกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งกันอยู่ แม่ของน้องชายก็เข้ามาแล้วต่อว่าจนเธอร้องไห้แล้ววิ่งออกไป พระเอกเข้ามาถามเรื่องของพ่อกับแม่เลี้ยงและขอบคุณที่มอบไดอารี่ของพ่อให้กับเขา ผู้ช่วยพาพระเอกมาหาประธานชาที่ตอนนี้เขาเปลี่ยนอาชีพเป็นนักสืบ พระเอกเอารูปต้นไม้แล้วบอกว่าให้เขาหาต้นไม้นี้ให้แล้วเขาจะยอมจ่ายเงินเป็น2เท่า เซราทำอาหารมาให้แดเนียล เซราบอกว่าฉันไปสืบประวัติของคุณมา คุณดังมากเลยนะคะ แดเนียลถามว่าคุณสืบประวัติผมเหรอ หลายคนรู้จักผมนะ แต่คุณไม่ได้สืบเรื่องราวความรักที่ซับซ้อนของผมใช่ไหม เซราบอกว่าซับซ้อนอะไรล่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรักข้างเดียวมากกว่า ทำเอาแดเนียลถึงกับสำลัก เซราบอกว่าคืนที่คุณเมาฉันไปส่งคุณที่ห้อง ฉันบังเอิญเห็นรูปผู้หญิงข้างๆเตียงคุณ เธอเป็นใครหรอคะ แดเนียลบอกว่านั่นรูปน้องสาวผม เธอชื่อมียอง เธอหายตัวไปตอนที่ผมยังเด็ก เซราได้ฟังก็รีบขอตัวกลับ แดเนียลได้ยินเสียงคนมากดกริ่งและออกมาดูก็พบกับเซรา เซราทำหน้าเศร้าและบอกว่าเด็กผู้หญิงในรูปนั้นเป็นฉันเองค่ะ แต่ฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงไปอยู่ในรูปนั้นได้ค่ะ แดเนียลได้ฟังก็รู้สึกแปลกใจ ส่วนนางเอกก็มาเจอกับแดเนียลที่ร้าน แดเนียลบอกว่าที่ผมโทรเรียกคุณ ก็เพราะมีของเล็กๆน้อยๆอยากจะให้เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายจากผม แล้วแดเนียลก็ขึ้นไปร้องเพลงสุดซึ้งจนนางเอกน้ำตาไหล นางเอกนึกถึงวันที่แดเนียลคอยดูแลและเอาใจใส่เธออย่างดีมาตลอด นางเอกบอกว่าขอบคุณนะคะที่เป็นของขวัญล้ำค่า ฉันจะรักษามันไว้ให้นานเลยค่ะ แดเนียลบอกว่าถึงผมจะแก่งอมแล้วก็ต้องจำไว้นะ ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณต้องการคุณพ่อหรือพี่ชายบอกผมได้นะ นางเอกตอบว่าค่ะ แดเนียลบอกว่าผมจะเข้มแข็งสู้ๆครับ ขณะที่พระเอกกำลังหงุดหงิดเรื่องที่ประธานชายยังหาต้นไม้ไม่เจอ แม่นางเอกก็โทรหาบอกให้พระเอกไปที่ร้านหน่อย แม่นางเอกชวนพระเอกดื่มเหล้า เธอถามพระเอกว่านายแน่ใจนะว่าจะแข็งแรงแบบนี้และปกป้องลูกสาวฉันได้ตลอดไป พระเอกจับมือแม่แล้วบอกว่าผมจะทำให้มียองยิ้มได้ทุกเวลาและทำให้เธอมีความสุขเสมอครับ หลังจากที่คุยกันเสร็จคุณแม่กับลูกเขยก็ร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานจนนางเอกต้องพาทั้งสองคนมานอน นางเอกเข้าไปกอดแม่แล้วบอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะ แม่บอกว่าทำไมฉันต้องห่วงด้วย แกไม่เคยฟังฉันเลย นางเอกถามว่าแล้วแม่จะแต่งตัวสวยไปงานแต่งหนูหรือเปล่า แม่บอกว่าฉันยอมให้แต่งก็ดีแล้วแต่อย่าหวังให้มาก ให้ฉันยิ้มแป้นไปส่งตัวแกหรอ ฉันไม่ไปหรอก ขณะที่พระเอกกำลังแต่งตัวประธานชาก็โทรมาบอกว่าเขาเจอต้นไม้แล้ว ด้านนางเอกก็แต่งตัวในชุดเจ้าสาวที่สวยงามจนทุกคนชมว่าเธอสวยมากจริงๆ ขณะที่ทุกคนกำลังคุยกับนางเอก พระเอกก็เข้ามาแล้วพาเธอขึ้นรถ ผู้ช่วยและทุกคนพยายามห้าม แต่พระเอกก็ไม่ฟังรีบขับรถออกไป นางเอกถามว่าเราจะไปไหนกันหรอคะ พระเอกบอกว่าผมมีที่ที่ต้องไปกับคุณก่อน นางเอกจับมือแล้วบอกว่าเราจะไปด้วยกันนะคะ ผู้ช่วยกับน้องชายเข้ามาบอกคุณย่าว่าสองคนนั้นหายตัวไปครับ คุณย่าก็โวยวายสองคนนั้นหายไปไหนกัน แล้วพระเอกก็ไลน์มาบอกว่าเดี๋ยวพวกเราจะกลับมารอเราก่อนนะครับ ขอโทษด้วย พระเอกพานางเอกมาที่ต้นไม้ ประธานบอกว่า พวกเขากำลังจะย้ายต้นไม้วันนี้ พระเอกจึงเข้าไปบอกว่าขอเวลาสักเดี๋ยวนะครับ พระเอกนึกถึงตอนที่พ่อพาเขามาเล่นที่นี่ และพ่อก็เอาของใส่กล่องฝังไว้ใต้ต้นไม้และบอกว่า พอโตเป็นผู้ใหญ่ค่อยกลับมาเปิดนะ พระเอกขุดเอากล่องขึ้นมาของทุกอย่างของพ่อก็ยังอยู่เหมือนเดิม พระเอกเจอจดหมายของพ่อที่เขียนว่าก่อนในตอนนี้ที่ลูกได้อ่านจดหมายฉบับนี้ ลูกคงรู้เรื่องของพ่อแล้ว และรู้ว่าเราได้เดินทางในเส้นทางเดียวกัน พ่อตัดสินใจทิ้งแม่ของลูกไป และหากวันหนึ่งลูกเจอเหตุการณ์เหมือนพ่อ ก็อย่ากลัวในสิ่งที่ไม่รู้เหมือนที่พ่อเคยกลัว หวังว่าลูกจะไม่ใช้เวลาที่มีไปโดยเสียเปล่า แต่จงมีความสุขกับช่วงเวลานะ แล้วพระเอกก็จับมือนางเอก บรรยากาศในงานแต่งเงียบเหงา เจ้าบ่าวเจ้าสาวยังไม่กลับมา ญาติจึงตัดสินใจบอกให้ผู้ช่วยส่งแขก แต่ทันใดนั้นพระเอกก็เดินหัวเราะเข้ามาแล้วบอกว่า งานยังไม่ทันจะเริ่มเลย ทุกคนจะไปไหนกันล่ะครับ และแล้วงานแต่งก็เริ่มต้นขึ้น นางเอกมองไปที่เก้าอี้ที่เตรียมไว้ให้แม่ แต่แม่ก็คงไม่มาแล้ว ผู้ช่วยบอกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นมาได้เลยครับ แม่นางเอกรีบตะโกนบอกว่าเดี๋ยวก่อนแล้วรีบวิ่งไปกอดพระเอก ถามว่าฉันมาช้าไปหรือเปล่า พระเอกตอบว่าไม่หรอก นางเอกเข้ามากอดแม่แล้วบอกว่าขอบคุณที่มานะคะ ผู้ช่วยพูดว่างานนี้ทั้งน่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความระทึกใจแบบโรแมนติกเลยนะครับ งั้นเรามาเริ่มงานกันเลยนะครับ ขณะที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังเดินขึ้นเวที ทุกคนก็ปรบมือและชมว่าทั้งสองสวยหล่อน่ารักกันทั้งคู่ และแล้วก็ถึงเวลาที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวแลกแหวนกัน ทั้งสองสัญญาว่าจะรักกันตลอดไปไปจนชั่วชีวิต ไม่สิเราจะรักกันแม้ในวันหลังความตาย แล้วพระเอกก็เข้าไปจูบนางเอกอย่างดูดดื่มท่ามกลางเสียงปรบมือของทุกคน แล้วพวกเขาก็ไปฮันนีมูนกัน พระเอกบอกนางเอกว่าเรามาถึงเกาะเชจูแล้วนะ นางเอกถามว่าเราจะทำอะไรกันก่อนดีคะ พระเอกบอกว่าเราไปกินปลาแล้วค่อยไปปีนเขาแล้วไปกินอาหารกันก็ได้ เดี๋ยวฮันนีมูนของเราก็จบแล้ว นางเอกถามว่าทำไมล่ะคะ พระเอกบอกว่าผมวางแผนฮันนีมูนไว้1เดือนเต็ม แต่คุณตัดสินใจมาแค่3วันเนี่ยนะ คุณไม่อยากใช้เวลาอยู่กับผมหรอ นางเอกบอกว่าฉันมีโครงการใหม่ที่จะต้องเริ่มในสัปดาห์หน้านี่คะ ฉันหวังว่าคุณจะไม่งอแงหรอกนะ พระเอกมาจอดรถและบอกว่าผมทายาทคนเดียวของตระกูลอีนี่แหละจะงอแงกับเรื่องแค่นี้ เห็นผมเป็นคนยังไงกัน แล้วก็หัวเราะ พระเอกถามนางเอกว่าคุณอยากเห็นอะไรสนุกสนุกไหม นี่คือกุญแจรถที่ทำให้รถมันวิ่งได้ แต่ถ้าเราทำมันหายล่ะ นางเอกก็บอกว่าเราก็จะติดอยู่ที่นี่ พระเอกบอกว่างั้นเรามาดูกันว่าผมจะขว้างไปได้ไกลแค่ไหน นางเอกจึงรีบเข้ามาห้ามพระเอก พระเอกบอกว่างั้นระหว่างทางไปโรงแรมมีไฟจราจรหลายจุด ทุกครั้งที่เราติดไฟแดงคุณต้องจูบผม1ครั้งตกลงไหม นางเอกบอกว่ามีไฟจราจรตั้งเยอะ พระเอกบอกว่าแต่ผมถือกุญแจอยู่นะ นางเอกจึงเข้ามาแย่งและขับซะเองเลย เล่นเอาพระเอกถึงกับกลัวจนร้องเสียงดัง และบอกให้นางเอกขับช้าๆหน่อย พระเอกบอกว่าการนั่งดูคุณขับรถก็มีข้อดีอยู่ข้อนึงนะ นางเอกถามว่าอะไรเหรอคะ แล้วพระเอกก็เข้าไปจูบเธอและบอกว่าก็ผมสามารถจูบคุณได้ทุกเวลาเลยไง แล้วก็เข้าไปหอมแก้มพร้อมกับตะโกนด้วยความดีใจ ด้านที่ห้อง 2009 น้องชายกับผู้ช่วยได้รับคำสั่งจากคุณย่าให้มาทำภารกิจสำคัญ คือปฏิบัติการคืนชีพมาเก๊าและทั้งสองก็เริ่มปฏิบัติการน้องชายสงสัยถามว่าทำไมต้องเรียกปฏิบัติการคืนชีพมาเก๊าด้วย ผู้ช่วยบอกว่าจำเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่ชายคุณที่มาเก๊าเมื่อ 3 ปีก่อนได้ไหม น้องชายบอกว่าที่พวกเขาเจอกันครั้งแรก และเขาก็ทำเธอท้อง คุณย่าอยากเห็นเรื่องนั้นเกิดขึ้นอีกครั้งครับ ขณะที่นางเอกกำลังยืนจับหมายเลขห้องพระเอกก็ถามว่าคุณกำลังทำอะไรน่ะ นี่ห้อง 2006 คุณไม่เห็นหรอ นางเอกบอกว่าแล้วถ้าเลขสุดท้ายกลับหัวอีกล่ะคะ อาจมีคนเข้ามาในห้องเราแบบที่มาเก๊าก็ได้ พระเอกเลยเข้ามาตรวจดูด้วยตัวเอง พระเอกบอกว่าเราตรวจดูดีแล้วไม่มีอะไรรบกวนเราได้แล้วล่ะ ขณะที่เอากระเป๋าเข้าห้อง พระเอกก็รู้สึกเหมือนมีใครแอบมองมาจากที่ห้อง 2009 นางเอกเรียกพระเอกคุณก้อน เรามองเห็นทะเลจากตรงนี้ด้วยค่ะ พระเอกดึงนางเอกเข้ามาแล้วบอกว่าคุณเห็นแต่ทะเลกลับไม่เห็นผมหรอ เราสองคนอยู่ด้วยกันตามลำพังแล้ว และทำท่าจะเข้าไปจูจุบนางเอก นางเอกบอกว่าคุณก้อนนี่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยนะคะ จะแอบแซบแล้วหรอ ผู้ช่วยเข้ามาเอาของบางอย่างให้พนักงาน ด้านพระเอกก็เรียกนางเอกคุณมียอง คืนนี้เป็นคืนแรกจริง ๆ ของเรานะครับ ผมจำเรื่องราวที่มาเก๊าไม่ได้เลย นางเอกถามว่าค่ะฉันก็จำอะไรไม่ได้เหมือนกัน พระเอกบอกว่า เพราะฉะนั้นคืนนี้เราทั้งคู่ต้องตื่นให้เต็มตานะ นางเอกบอกว่าแน่นอนค่ะ แล้วพนักงานก็เอาค็อกเทลมาเสิร์ฟ ขณะที่นางเอกกำลังดื่ม พระเอกก็บอกว่าเรามา love shot กันเถอะ นางเอกบอกว่า love shot หรอมีคนอยู่เยอะนะคะ พระเอกบอกว่าผมเคยเห็นคุณดื่มค็อกเทลกับแดเนียลแถมกอดกันด้วย นางเอกถามว่านี่คุณแอบตามฉันแล้วก็สอดแนมฉันหรอคะ พระเอกบอกว่าผมไม่ได้สอดแนมแต่บังเอิญเห็นต่างหาก นางเอกจึงบอกว่าคุณทำเกินไปแล้วนะคะ มาแอบตามฉันได้ยังไงกัน คุณสืบเรื่องฉันด้วยหรือเปล่า พระเอกบอกว่าไม่ใช่แบบนั้น การแสดงความสนใจเล็กๆน้อยๆมันผิดตรงไหน แล้วทั้งคู่ก็เริ่มเถียงกัน แล้วก็เริ่มดื่มค็อกเทลกันจนหมด แล้วทั้งคู่ก็สั่งมาอีก พระเอกบอกว่านั่นมันแอลกอฮอล์นะ ผู้หญิงที่ไหนดื่มเยอะแบบนั้น นางเอกถามว่าแล้วใครบอกว่าผู้หญิงดื่มไม่ได้คะ นางเอกก็เริ่มไม่พอใจเลยบอกพระเอกว่า งั้นขอตัวกลับก่อนนะคะ พระเอกบอกว่าไปเลย เดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันอยู่ดี และจะหวานชื่นรื่นรมเหมือนเดิมด้วย นางเอกเดินมาก็รู้สึกเวียนหัวจึงเข้าไปนอนในห้อง ด้านพระเอกก็เมาเดินดูภาพภูเขาไปหัวเราะไป พระเอกรู้สึกเวียนหัวเหมือนกัน พระเอกพูดว่าทำไมความรู้สึกนี้มันคุ้นๆจังนะ พระเอกเดินไปห้อง 2009 เพื่อเปิดประตูแล้วก็บ่นว่าทำไมกุญแจถึงใช้ไม่ได้ ก็นี่ห้อง 006 นี่ ผู้ช่วยกับน้องชายเลยต้องเข้ามาแล้วบอกว่าผิดห้องแล้วครับ นี่มันห้อง 2009 ห้องคุณอยู่ตรงโน้น พระเอกก็รู้สึกคุ้นกับสองคนนี้ แล้วพระเอกก็หัวเราะและเดินเข้าห้องไป พระเอกเข้ามาก็ร้องเรียกหอยทากหอยทากของฉันอยู่ไหน พระเอกเข้ามาก็เห็นนางเอกนอนอยู่ พระเอกเลยจัดการเข้ามากอด แล้วก็เล่นผีผ้าห่มแล้วในที่สุดทั้งคู่ก็แอบแซบกันอีกครั้ง พระเอกกับนางเอกก็ฝันว่าทั้งคู่กำลังเล่น featuring กันอย่างสนุกสนาน เช้าขึ้นมาทั้งสองก็ร้องเสียงดัง พระเอกบอกว่าอะไรเนี่ย เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น นางเอกบอกว่าฉันก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเราอยู่ในสภาพนี้ พระเอกบอกว่าเหตุการณ์มันคุ้นๆเหมือนที่มาเก๊าเลย พระเอกถามว่ามันเป็นไปได้ยังไง ผมรอเมื่อคืนมาตั้งนานเจ็บใจจริงๆ เดี๋ยวนะ นี่เราแอบแซบกันแล้วหรอ นางเอกบอกว่าใช่ค่ะ เราน่าจะแอบแซบกันแล้ว ตอนนี้ก็เช้าแล้วไงคะ ทั้งคู่ก็เริ่มหงุดหงิดเพราะว่าจำอะไรไม่ได้เลย พระเอกคิดว่าเมื่อคืนหลังจากที่เขาดื่มค็อกเทลเขาก็เวียนหัวแล้วก็เจอผู้ชายสองคน พระเอกเลยมาเคาะห้อง 2009 บอกว่าให้เปิดประตูออกมาเดี๋ยวนี้ ก่อนที่เขาจะพังเข้าไป พระเอกต่อว่าน้องชายกับผู้ช่วยว่าทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน น้องชายเลยบอกว่าเพราะคุณย่าอยากมีหลาน แต่พี่ก็อยากยืดเวลาฮันนีมูนออกไป พระเอกบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ทั้งสองคนกล้ามาทำลายคืนแรกของพวกเราได้ยังไงกัน ฉันจำเรื่องเมื่อคืนไม่ได้เลยนะเนี่ย ผู้ช่วยบอกว่ายังมีค่ำคืนที่เร่าร้อนแบบนั้นอีกนับไม่ถ้วนรออยู่นะครับ จะสนใจคืนแรกทำไมกันทำเอานางเอกของขึ้นจะเข้าไปตีทั้งสองคน ด้านแดเนียลก็มาเจอแม่ของเซราและเอารูปของเขากับน้องสาวให้เธอดูและขอร้องให้เธอช่วยเล่าความจริงให้ฟัง แม่เซราบอกว่าใช่แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นคือเซราและเซราก็เดินเข้ามาพอดี แม่เซราบอกว่าเธอรับเซรามาจากบ้านเด็กกำพร้า แต่เธอก็เลี้ยงเซรามาเหมือนลูกแท้ๆและดีกับเธอมาตลอด และบอกเซราว่าไม่ต้องรู้สึกแย่ยังไง เธอก็ยังเป็นแม่ของลูก เซราขอบคุณที่เลี้ยงเธอมาเป็นอย่างดี ด้านพระเอกกับนางเอกขณะที่นอนดูดาวด้วยกันพระเอกก็บอกนางเอกว่าผมดีใจนะที่เรามาที่เกาะเชจูและได้มาดูดาวด้วยกัน ต่อจากนี้ไปเราคงจะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะ ผมเคยคิดว่าพรหมลิขิตเป็นเรื่องซับซ้อน แต่ตอนนี้ไม่แล้วล่ะ นางเอกบอกว่าแต่คุณคือพรหมลิขิตของฉันนะ พระเอกเอื้อมมือไปจับแล้วบอกว่าเพราะปัญหาของผมคุณเลยอาจได้พบช่วงเวลาที่คุณจะต้องเสียใจและเจ็บปวดนะ นางเอกเรียกคุณก้อนไม่ต้องกลัวนะคะ เราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อเติมเต็มช่วงเวลาด้วยความรักและความสุขค่ะ พระเอกบอกว่าผมขอสัญญากับดวงดาวที่คุณชอบนะจนกว่าดวงดาวจะหายไปหมดท้องฟ้า ผมจะรักคุณไปทุกวันให้เหมือนกับว่าคุณคือพรหมลิขิตของผม นางเอกบอกว่าฉันก็เหมือนกันค่ะท่ามกลางบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติก พระเอกลูบผมนางเอกเบาๆ แล้วบอกว่าคุณมียองขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผมนะ นางเอกบอกว่าฉันมีความสุขที่ได้อยู่ข้างคุณค่ะ พระเอกบอกว่าผมรักคุณมากจริง ๆ นะครับ นางเอกก็บอกว่าฉันก็รักคุณค่ะ แล้วพระเอกก็เข้าไปจูบนางเอกแล้วทั้งคู่ก็สวีทหวานกัน1 เดือนต่อมานางเอกก็เข้ามาบอกคุณย่าและพระเอกว่าหนูท้องค่ะ แล้วเราก็ได้ลูกแฝดทำเอาพระเอกกับคุณย่าดีใจกันยกใหญ่ พระเอกบอกว่าผมดีใจนะ แต่นี่แปลว่าฮันนีมูนมันจบลงแล้วหรอฮันนีมูนอันแสนหวานของผมถูกขโมยไปแล้ว เซราเห็นโน้ตที่ดาเนียลเขียนบอกว่าถ้าอยากกินไอศครีมก็ให้มาที่สวนใต้สะพาน เซราบอกว่าขอบคุณนะคะที่ให้เวลาฉันตอนนี้ฉันรู้สึกสบายใจขึ้นแล้ว แดเนียลยื่นมือออกไปแล้วบอกกับเซราว่าพี่จะไม่ยอมทิ้งเธอไว้คนเดียวอีกแล้ว จะจับมือน้องสาวของพี่ไว้ใกล้ๆเลย เซราร้องไห้แล้วเอื้อมมือไปจับแดเนียลแล้วบอกว่าพี่ชายเราไปกันเถอะ3 ปีต่อมาพระเอกมาถามหมอว่าได้เรื่องอะไรหรือเปล่า รีบบอกมาเร็ว หมอบอกว่าคุณไม่เป็นอะไรเหมือนเดิม อายุเท่านี้แล้วแต่ยังไม่ออกอาการ ผมคิดว่าคุณใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่ต้องกังวลมากได้แล้ว พระเอกดีใจที่รู้ว่าตัวเองไม่เป็นอะไร แต่ผมขอถามอะไรหมอหน่อยได้ไหม คุณจีบแม่ยายผมอยู่ใช่ไหม แล้วพระเอกก็แนะนำเคล็ดลับให้หมอ หมอก็มาที่ร้านของแม่นางเอกบอกว่าผมมาทานมื้อเย็นครับ แม่นางเอกก็ทำตาหวานแล้วบอกว่า ฉันจะไปเอาอาหารมาให้คุณทานนะคะ ขณะที่หมอโชว์ลีลาจีบแม่นางเอกอยู่พักหนึ่งเขาก็ชวนแม่นางเอกไปดูหนังกับผมไหมครับ แม่นางเอกทำเป็นเล่นตัวบอกว่าพรุ่งนี้ได้ไหมคะ และพวกเขาก็หยอกย้อมุงมิ้งกันจนลูกๆสงสัย ส่วนย่าก็ให้รุ่นน้องของนางเอกกับน้องชายแต่งงานกัน ด้านพระเอกกับนางเอกตอนนี้ก็มานั่งเลี้ยงลูกแฝดให้กินอาหารผลไม้สุกและอาหารเสริม พวกเขาได้ลูกแฝดชายหญิง พระเอกบอกว่า วันนี้พ่อจะเล่านิทานให้ลูกฟังเรื่องเจ้าหญิงหอยทากพ่อจะอ่านแล้วนะ ตั้งใจฟังให้ดีล่ะ พอพระเอกเริ่มเล่านิทานนางเอกก็รู้สึกคุ้นๆเหมือนเรื่องของตัวเองเลย และพวกเขาก็เลยนึกถึงวันที่นางเอกเดินเข้ามาในชีวิต และเข้ามากุมหัวใจของเขาไว้ในที่สุด สุดท้ายเจ้าชายก็กลายเป็นคนติดเจ้าหญิง และมีชีวิตต่อไปไม่ได้เมื่อไม่มีเธอ หลายคนเป็นห่วงเจ้าชาย แต่เจ้าชายก็ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ามีเจ้าหญิงอยู่ข้างๆเขาตราบใดที่มีเธออยู่ และตราบใดที่เธอรักเขาเจ้าชายจะไม่มีวันป่วยอีก แล้วทั้งคู่ก็มีลูกแฝดด้วยกันและอยู่กันอย่างมีความสุข นางเอกบอกว่าขอบคุณนะคะ พระเอกถามว่าคุณไม่เสียใจที่แต่งงานกับผมใช่ไหม นางเอกบอกว่าเสียใจทำไมล่ะ ฉันมีคุณอยู่ตรงหน้าแบบนี้แล้ว พระเอกบอกว่าขอบคุณนะที่อยู่ตรงนี้ในตอนนี้กับผม นางเอกก็บอกว่าขอบคุณที่ตอนนี้คุณอยู่กับฉันในตอนนี้ พระเอกบอกว่าผมรักคุณนะเจ้าหญิงหอยทาก นางเอกก็บอกว่าฉันรักคุณนะเจ้าชายอีกอน แล้วทั้งคู่ก็จูจุบและจูบกันอย่างมีความสุข แล้วพวกเขาก็เลี้ยงลูกด้วยกันตลอดไป ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องชะตารักสะดุดเลิฟ ฝากติดตามซีรีส์เรื่องต่อไปที่ KYOTO จะสปอยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ